ที่ 6 นะครับ จะเป็นการใช้ RAS Mapper นะครับ แล้วก็การใช้พิกัดนะครับ มาตรึงทั้งหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับพวกจากที่เดิมเราทำแลบที่ 5 นะครับคราวที่แล้วนะครับ รวมถึง exercise 1 กับ 2 เนี่ย เส้นลำน้ำทุกอย่างเราจะไม่ได้fix กับธรรมชาตินะครับ กับพิกัดจริง ๆ ที่อยู่ในภาคสนามนะครับ คราวนี้เราสามารถนำข้อมูล GIS มาใช้กับ HEC-RAS ได้นะครับ โดย Case Study นี้เราจะประยุกต์ใช้นะครับ โดยผมจะศึกษาอยู่ตรงนะครับ ช่วงท้ายของแม่น้ำป่าสักนะครับ แม่น้ำป่าสักหลังจากเขื่อนป่าสักนะครับ ปล่อยมาก่อนเข้าอยุธยาครับจะเป็นแค่เส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะมีนะครับข้อมูล DEM ให้ เดี๋ยวผมใช้ข้อมูล DEM ให้นะครับ ชื่อไฟล์ชื่อว่า study area นะครับ โดยข้อมูล DEM นะครับ ตัวนี้นะครับ จะขนาดเท่ากับ 30คูณ30 นะครับ 30คูณ30 นะครับ โดยพิกัดจะเป็นโซน 47 เหนือเลยนะครับ เพราะว่าเราทำงานสเกลละเอียดละเลยผม projection ให้เป็นนะครับ UTM นะครับ ไม่ใช่ GCS แล้วนะครับ ก็ข้อมูลนะครับก็จะเห็นว่าผมจะเรียงจากที่สูงนะครับทำโปรไฟล์จากสีน้ำเงินเอาโทษนะครับ สีน้ำตาลในที่ที่สูงนะครับตั้งแต่ 8 เมตร จนถึงที่ราบตรงแถวอยุธยานะครับ ที่ต่ำนะครับ นี่คือแม่น้ำนะครับ โดย boundary ทั้งหมดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวสถานีวัดน้ำนะครับ S26 นะครับ ซึ่งอยู่ในไฟล์ที่ผมเคยให้ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของสะพานนะครับ ผมซูมไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานีวัดน้ำท่า หรือวัดระดับน้ำนะครับ โดย upstream boundary ของที่เราจะคำนวณกันวันนี้นะครับ จะเป็นการปล่อยน้ำผ่านเขื่อนพระราม 6 นะครับ ตรงนี้คือต้นน้ำเลยนะครับ ตามเขื่อนของพระราม 6 เนี่ยแม่น้ำป่าสักก็จะค่อนข้างจะคดเคี้ยวนะครับ ไหลผ่านสถานี S26 นะครับ แล้วก็ไหลไปส่วนหนึ่งมาบรรจบกับแม่น้ำนะครับ เจ้าพระยาที่อยุธยานะครับ ตรงนี้ซึ่งเราจะจำลองกันนะครับ โดยพื้นที่ศึกษาเราจะอยู่ตีขอบไว้ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ท้ายเขื่อนพระราม 6 เดี๋ยวให้ดูซูมให้นะครับเอามุม DEM ออก ท้ายเขื่อนพระราม 6 ตรงนี้เป็นตัวต้นทาง เพราะว่าเราจะกำหนดอัตราการไหลได้จากการเปิดปิดบานนะครับ เราจะจำลองการไหลกันนะครับ โดยจะเทียบโมเดลเรานะครับ เทียบว่าโมเดลเรามีความถูกต้องไหม โดยใช้สถานีวัดน้ำท่านะครับ ที่ S26 สะพานเนี่ยครับที่เขาวัดน้ำกันนะครับ มาเป็นตัวสอบเทียบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมก็เปิดโปรเจกต์ใหม่ New Project นะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ชื่อว่า วันโอเคเดี๋ยวครับ น่าจะเลือก path ใหม่นะครับ ก็จะเป็นเปิดโฟลเดอร์ใหม่นะครับ create folder เป็น one dimensional นะครับสักนะครับเราจะเป็น exercise ที่ 3 ของแบบที่ 6 นะครับท้าย โอเคหน่วย SI แล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เรา confirm หน่วยแล้วนะครับ ก็ก่อนเช็คดู unit นะครับก็ SI แล้วนะครับ เปิดโปรเจกต์เรียบร้อยแล้ว .prj แล้วนะครับ ต่อมาเราได้ใช้ RAS Mapper แล้วแน่นอนนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ จะขึ้นหน้าต่างมานะครับ เป็นระบบ GIS นะครับ ของตัว HEC-RAS เองนะครับ ซึ่งเริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมจัดหน้าต่างก่อน โอเคนะครับ เราก็จะไปตรงที่ Tool นะครับ Set Projection มันก่อนนะครับ เทคนิคการ Set Projection ที่ดีที่สุดก็คือนั่นคือนะครับ เราให้ป้อน เห็นนะครับ ตรงนี้ระวังนะครับ .prj ตรงนี้ไม่ใช่ project file ของ HEC-RAS นะครับ เป็น .prj ของ shapefile นะครับ พูดง่ายว่าให้คุณเอา shapefile เนี่ย browse shapefile เนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นผมก็ไปที่ lab ที่น่าจะ lab ที่ 6 นะครับ ตรงนี้ผมจะมี shapefile ให้นะครับ ผมก็จะเอาเป็นป่าสักนะครับเห็นไหมครับก็เป็น WGS ไฟล์ไหนก็ได้นะครับ ที่เป็น projection เดียวกันที่คุณต้องการ ตอนนั้นผมต้องการที่โซน 47 เหนือ ซึ่งตรงนี้ต้องสำคัญนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก default ของตัวระดับเบื้องต้นของ RAS Mapper เนี่ย มันจะเซตเป็นฟุตนะครับ ระวังให้ดี เนื่องจาก UTM ของเราโซนจะหน่วยเป็นเมตรหมดเลย ขอให้เปลี่ยนเป็นเมตรนะครับ ตรงนี้กลับมาแก้ลำบากนะครับ ขอให้ระมัดระวังให้ดีขั้นตอนนี้ หลังจากนั้นให้กดโอเคนะครับ ตอนนี้เรา set projection แล้ว หลังจากนั้นเราจะกำหนด terrain นะครับ จากข้อมูล DEM นี่แหละ เรา add เป็น terrain ได้นะครับ ให้ไปที่หมายนะครับ Tool แล้วเลือกเป็น new terrain นะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างมาว่า new terrain layer นะครับ ให้คุณไปคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ กดเครื่องหมายบวก แล้วเลือกไฟล์ DEM นะครับ ซึ่งผมจะเก็บไว้ใน lab ที่ 6 นะครับสัก DEM นะครับ ชื่อ DEM จะเป็น study area นะครับ เป็น TIFF file นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างมานะครับ ขอเช็ค cell size ก่อน 30 ถูกไหม 30 เมตร โอเค ถูกต้อง นะครับคราวนี้มันจะถามว่าให้เก็บ นะครับตัว terrain นี้ไว้ save นะครับก็ให้ save เป็น default ของโปรเจกต์เลย ผมเก็บไว้ที่โปรเจกต์ของ HEC-RAS เลยนะครับ อันดีป่าสัก terrain นะครับ .hdf นะครับ create สักพักหนึ่งจะคำนวณนะครับ ขึ้นหน้าต่างมา ถ้าถูกต้องนะครับ ทั้ง position คุณถูกต้องนะครับ มันจะขึ้นว่า task ตรงนี้ครับ terrain complete กด close เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้ว terrain วิธีเช็คอย่างหนึ่งก่อนที่ไปต่อนะครับสำคัญตรงนี้ ก็คือให้คุณ add Google Map หรืออะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับ ข้อมูลเว็บ image นะครับ ได้จากตรงนี้นะครับกรณีนี้ผมจะลอง add นะครับ คุณใช้ OpenStreetMap ก็ได้ หรือ Google Map ก็ได้ เคสนี้ผมจะลอง เช็คกับ Google Map นะครับ ดูว่าถูกหรือไม่นะครับ ช่วงนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ต รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ layer ตรงนะครับ ผมเช็คกับ Google ละ Google Map นะครับ กับ Terrain โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เคสนี้คุณก็มาถึงการ set terrain เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับ เราจะลากเส้นแม่น้ำนะครับคือพูดง่ายสิ่งที่คุณทำใน RAS Mapper คุณสามารถ import เข้ามาใน geometry file ได้ อย่างที่เรานั่งทำมาตั้งนานใน geometry ตรงนี้นะครับ เราสามารถทำในนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ เริ่มต้นนะครับ เราไปที่ geometry นะครับ ตัวนี้แหละ คลิกขวา นะครับ มันจะมีคำสั่งว่า add a new geometry ก็ add เข้าไป อันนี้ตั้งชื่อ โครงการนะครับ ผมตั้งชื่อ geometry ว่าป่าสักนะครับ เนื่องจากตรงนี้เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ กดโอเคมา มันจะขึ้นข้อมูลเพียบเลย river cross section storage area 2D 4 area ไอ้พวกนี้ก็คือ element ต่างๆ ที่อยู่ตรงนี้แหละครับ river นะครับ แค่นี้ ตรงนี้เขาจะยุบมานะครับ เดี๋ยวเราทำตรงนี้เสร็จเลยทีเดียวแล้วค่อย import เข้าไปใน geometry น่าจะดีกว่านะครับ เบื้องต้นนะครับ job แรกของเราแน่นอนก็ต้องสร้างเส้นแม่น้ำถูกไหมครับ เพราะนั้น job แรกของการสร้างเส้นแม่น้ำเนี่ย ให้เรานะครับ ไปคลิก นะครับ ที่ตรงคำสั่งนะครับ river นะครับ จะขึ้นเส้นน้ำเงินมานะครับ ตรงนี้คือเส้นน้ำเงิน แต่เราจะเห็นว่ายังไม่ขึ้นใน map เลย เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่ม digitize นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณนะครับ คลิกที่ตรงนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดขึ้นเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงตรงนี้คือว่าคุณยัง อยู่ในช่วงของการ edit นะครับเห็นไหมครับ คลิกไปนี่คือคุณจะ edit ตรงไหนจะขึ้นสีม่วงให้ ตอนนี้เราจะ edit river นะครับ ก็ให้คำสั่งคลิกขวานะครับและขึ้นว่า edit geometry กดเข้าไปนะครับก็จะมี tool ขึ้นมา คำสั่ง digitize คือตรงนี้ครับ เอาเมาส์ไปวางตรง คำสั่งแรกนะครับจะขึ้นมาว่า add a new feature ให้กดเข้าไป นะครับ มันขึ้น ลูกศรและเป็นจุดสีเขียวนะครับ คือการเริ่ม digitize นะครับ โดยผมแนะนำว่าให้เริ่มนะครับ จากตรงต้นน้ำไปตรงนั่นท้ายน้ำนะครับ ถึงจุดบรรจบที่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ digitize จากตรงต้นทางจนถึงท้ายน้ำนะครับ พยายามซูมเข้าไปแล้วก็เลือกให้ตรงเป็น center line ของแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเริ่ม digitize แล้ว นะครับ ใช้เมาส์ซ้ายนะครับ คลิก และใช้ปุ่ม scroll bar นะครับ ในการควบคุม นะครับ ตรงนี้ผมจะละเอียดหน่อยนะครับใช้เวลานิดนึง นะครับ ตรงนี้แป๊บนึงนะครับ นี่ต้องระวัง โอเค ให้ digitize ไปเรื่อยนะครับ ขึ้นกับความละเอียดครับ ตรงนี้ผมก็พยายามทำละเอียดให้มากที่สุดนะครับ พยายามให้เลือกไปตรง center line นะครับ center line ของแม่น้ำ จะเห็นว่าสีเขียวตรงนั้นคือต่ำสุดนะครับ ตรงนี้คือ center line ของตัว geometry นั่นเองนะครับ ตรงนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ พยายาม ถ้าจะละเอียดก็ต้อง zoom in เข้าไปนะครับ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็พยายาม scroll bar นะครับ ดึงออกซูมเข้านะครับ พยายาม ใจเย็นนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะ คำนวณ แต่ว่าคลาสนี้ก็ยังเป็น steady flow อยู่นะครับ ก็คิด Q คงที่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นใช้โครงเดิม แต่เราก็จะ edit อัตราการไหลจากการเปิดปิดบานประตูจากเขื่อนพระราม6ของจริงได้นะครับ ตรงนี้ซูมออกนิดนึงนะครับ ซูมห่างๆ คอยซูมเข้านะครับ เทคนิค โอเคนะครับ ตรงนี้คือ S26 แล้วนะครับสถานีวัดน้ำ โอเคนะครับ ผมก็จะ digitize ไปเรื่อยๆนะครับ พยายาม เลือกที่ Center Line เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ นะครับกำหนด ใช้เมาส์ซ้ายคลิกนะครับ คลิก ไปเรื่อยๆนะครับไปทำ นิดนึงนะครับ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพราะงั้นคลิปนี้อาจจะมีหลาย part หน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าคลิปยาวน่าจะ ใช้เวลานะครับ พยายาม ก็พยายามนะครับซูมเข้าไป โอเคนะครับ ก็ใกล้ละ โอเคครับน่าจะ ถึงตรงคอคอดนะครับ เพื่อให้คลิปไม่ยาวไปเดี๋ยวผมจะตัด part น่าจะอยู่ แม่น้ำป่าสักค่อนข้างจะคดเคี้ยวนะครับตรงช่วงนี้ ใกล้ๆอำเภอท่าเรือนะครับอยุธยา ใช้เวลานิดนึงนะครับตรงนี้โมเดลต้องใจเย็นนิดนึง พยายามไม่ใช้เวลา นะครับ โอเคครับใกล้ละ นิดนึง ผมค่อนข้างทำละเอียดเลย นะครับ ก็ตรงนี้น่าจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเป็นโค้งน้ำนะครับ ก็ใกล้ละ นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับมีร่องน้ำค่อนข้างจะกว้าง นี่ครับใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ ให้ทำไปตามเส้นแม่น้ำนะครับ โอเคถึงแล้ว จุดบรรจบนะครับ ก็ถึงจุดบรรจบแล้วนะครับตรงนี้ให้คลิกขวา นะครับ คลิกขวา นะครับ เสร็จแล้วให้ ดับเบิลคลิก นะครับ ให้ตั้งชื่อว่าปาซัก นะครับ list ก็ list 1 ช่วงหนึ่งนะครับเราพิมพ์แบบง่ายๆนะครับมาเช็คดูอีกทีโอเค จะตัดดีไหมเนี่ยก็ edit ก็ได้นะครับ edit feature น่าจะ move โอเค ก็เรียบร้อยก็จะ stop นะครับ editing นะครับแล้วก็ save โอเคครับจบจ็อบแรกนะครับในการสร้างเส้นแม่น้ำเห็นไหมครับก็ได้มาแล้ว คราวนี้ยังไม่จบนะครับ เราเหลือขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากสร้างเส้นแม่น้ำแล้วนะครับ งานต่อไปของเราที่สำคัญคือตรงตลิ่งซ้ายและตลิ่งขวาเนื่องจากในโปรแกรมก่อนหน้านี้เราจะกำหนดค่าตลิ่งซ้ายและตลิ่งขวาด้วยการกำหนดของเราเองนะครับคราวนี้เนื่องจากธรรมชาติเนี่ยข้อมูลตลิ่งซ้ายตลิ่งขวาเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามรูปร่างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดิจิทัลเอง ตรงนี้การ create river bank นะครับแน่นอนคำสั่งนะครับ ก็จากเดิมที่เราเสร็จตรง river ไปแล้วนะครับคราวนี้จะมีคำสั่งหนึ่งเขาเรียกว่า นะครับคลิกเข้าไปทีนึงครับบวกเข้าไปทีนึง จะมีคำสั่งว่า bank line นะครับให้คลิก จนกว่าจะเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็คลิกขวา edit geometry นะครับคราวนี้จะเป็น bank line จะเป็นสีแดงนะครับ การนี้ bank line ผมแนะนำว่าให้ทำคู่ขนานไปนะครับแต่ผมจะเริ่มจากตลิ่งซ้ายก่อน ตลิ่งซ้ายนะครับพยายามให้ถ้าผมพูดว่าซ้ายคือมองจากทาง ต้นน้ำไปปลายน้ำนะครับตรงนี้น้ำจะไหลจากตรงต้นทางเขื่อนพระราม6ตลิ่งซ้ายคือมองตามน้ำตรงนั้นจะเริ่มจากตรงนี้ไปนะครับเป็นการกำหนดขอบตลิ่งนะครับ ตรงนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับผมก็เริ่มดิจิไตตลิ่งซ้ายนะครับ กระบวนการตลิ่งซ้ายนี่ใช้เวลามากนะครับ ก็เลือกคร่าวๆนะครับกรณีเดี๋ยวเราค่อยมา edit ได้นะครับตีคู่ขนานไป ทำซ้ำเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้อาจจะนะครับ ทำซ้ำ อีกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ทำซ้ายอย่างเดียวก่อนนะครับตลิ่งซ้ายก่อนแล้วค่อยไปตลิ่งขวาทำทีละเส้นเลย นะครับ มันอยู่ที่ความละเอียดของเดมด้วยครับพอดีจะเห็นว่า นะครับ ถ้าสำรวจร่องน้ำด้วยก็จะมาปรับ cross section ได้นะครับ โอเค ค่อยๆทำไป นะครับ ตลิ่งซ้าย ครับ ร่องน้ำ ตรงนี้ S26 นะครับโอเค นิดนึง คิดว่าผมคงตัด part ตรงตลิ่งซ้ายและตลิ่งขวานะครับ โอเคนะครับทำไป ตรงนี้ใช้เวลานิดนึง นะครับ โอเคครับตลิ่งซ้าย เขียวมาดูเลย โอเคนะครับค่อยๆทำไปตลิ่งซ้ายอันนี้ใช้เวลา นะครับ พอจบลูปนะครับก็คลิกขวาหรือ double click นะครับให้จบ นะครับแล้วก็กด save นะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปเพื่อไม่ให้ยาวนะครับ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับงั้นทำเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าตัดคลิปน่าจะดีไตเสร็จก่อน นะครับเดี๋ยวฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะตัด คลิปเอานะครับเดี๋ยวผมจะดูวิธีทำตลิ่งซ้ายอย่างเดียวก่อนให้นะครับ เพื่อให้ไม่ยาวเกินไป นะครับ เพราะว่าตลิ่งซ้ายตลิ่งขวาเนี่ยเป็นตัวกำหนดตอนตัด cross section ครับปกติเราต้องกรอกค่าเอง cross section ใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวโปรแกรมมันสามารถตัดได้ครับผ่านข้อมูล DEM เดี๋ยวให้ดูเพราะเรารู้ข้อมูลระดับแล้วก็ระยะทาง โปรแกรมเนี่ยสามารถจะตัด cross section ให้เราได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูขั้นตอนของการตัด cross section นะครับ ตัวนี้ ซ้ายนะครับ คูน้ำนี่กว้างหน่อยครับ ไม่ละเอียดมากนะครับ พอประมาณ หนึ่งไกลละ โอเค เดี๋ยว โอเคครับ double click เป็นการจบนะครับ ตรงนี้ก็จะนะครับ stop editing นะครับ งั้นเดี๋ยวจบ part ก่อน ส่วนตลิ่งขวาทำซ้ำนะครับเพื่อคลิปไม่ยาวเดี๋ยวผมขอจบ part ส่วนของ digitize ตรงนี้ก่อนนะครับ